สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Pakawa Channel ในเกม Block Story นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาใช้ไอ้นี่นะครับ มาวางไว้ล้อมรอบนะครับ เอาบล็อกไม้นะครับ ที่จริงเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ มาวางไว้ล้อมรอบนะครับ เพราะว่าผมจะได้อยู่กับไอ้เจ้าโครงกระดูกพูดได้2ต่อ2นะครับ คือไม่ใช่อะไรเงี้ยนะ คือว่าผมจะใช้ไอ้เนี่ย คือแบบกำบังแบบรอบๆตัวนะครับ แล้วผมก็จะใช้ผู้ฆ่าวิญญาณเนี่ยทำให้ไอ้เจ้าโครงกระดูกพูดได้มันกลายเป็นที่วางไข่นะครับ เพราะว่าเผื่อเวลามีภารกิจจะได้ เอาที่วางไข่มาวางปุ๊บ เจ้าโครงกระดูกพูดได้ก็จะเกิดปั๊บนะฮะ คือจะได้ไม่ต้องไปหานรกให้มันยุ่งยากให้มันเสียเวลานะฮะ แล้วก็ได้ใช้ไอ้นี่วางไว้ล้อมรอบตัวนะครับ มันจะได้ไม่มีศัตรูหรือตัวอะไรมาฆ่าเราได้ขณะที่เรากำลังใช้ ผู้ฆ่าวิญญาณในการ ทำให้โครงกระดูกพูดได้เป็นที่วางไข่นะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มเกิดอุปสรรคนิดหน่อยครับ นั่นคือ นี่ครับผมพยายามจะเข้าไปในช่อง นะครับ แต่ว่าโครงกระดูกพูดได้มันหันไปหันมาตลอดเลยนะฮะ ก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงดีนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวผมสำรวจดูก่อนครับ โอเคครับ ตรงนั้นเหมือน ตัวอะไรช่างมันเถอะนะฮะ นี่เราขุดเลยดีกว่านะครับ ขุดให้มันลึกๆนะฮะ จะได้ หาอะไรมาวางไว้รอบๆนะฮะ โอเค ได้ไหมฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขุดให้ลึกกว่านี้อีกก็ได้ครับ ผมไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรมาแทรกหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นเสียงก่อสร้างหรืออะไรนะครับ มีเสียงไก่ด้วยครับเมื่อกี้ แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเรานะครับ แล้วก็ภาคต่อไปนะฮะ นี่คือเป็นคลิปเก่านะ คือมันเป็นคลิปย้อนหลังนะครับ แต่ว่าผมพูดเพื่อให้มันเหมือนอยู่ใน กำลังเล่นเกมฮะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวผมขุดให้มันกว้างๆกว่านี้หน่อยครับ เฮ้ย ดูเหมือนจะมีอัศวินแห่งความมืดนะฮะ มาก่อกวนเรานะฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมวางบล็อกไว้ล้อมรอบก่อนนะฮะ นี่ครับ มันมีเสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินนะครับ โอ้ดังมากครับเฮลิคอปเตอร์นะฮะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะฮะ โอเค เราจะตีจนกว่ามันจะตายนะครับ ขี้เกียจใช้อาวุธนะ โอ้ ดูเหมือนว่าเสียงเครื่องบินแถวบ้านผมจะดังมากเลยฮะ โอเคครับ เราจะเริ่มทำการใช้ผู้ฆ่าวิญญาณแล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมเอาไอ้นั่น วางไว้ดีกว่า โอเคครับ ก็ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ขวาน ไอ้ขุดไม้ขุดหินนะฮะ เอามาไว้กับตัวเราเหมือนเดิมนะฮะ แต่หินไม่จำเป็นนะฮะ แต่ว่าเราจะเอาไม้กลับนะฮะ เดี๋ยวเราขุดก่อนนะครับ แต่ คงจะไม่มีศัตรูแถวนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวขุดเอาไม้ไปด้วยฮะ หินเราเอาไปก็ได้ครับ แต่ว่าเราจะต้องเอาไม้ไปด้วยเป็นสำคัญครับ เพราะว่าเรา เอามันมานะฮะ แต่หินนี่หาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ หินนี่น่าจะเป็นไอ้เยอะที่สุดแล้วมั้งนะครับเนี่ยเพราะว่า ตรงไหนก็มีแต่หินนะฮะ แต่ถ้าบนสวรรค์ก็ไม่แน่ครับ บนสวรรค์มันก็น่าจะมีพวกทรายไม่ก็อะไรช่างมันเถอะนะฮะ โอเคครับ ศัตรูอยู่แถวๆนี้นะฮะ แต่ว่า เราจะสู้มันดีไหมฮะ ไม่สู้ดีกว่าครับ เราจะกลับบ้านนะฮะ โอเคครับ เหมือนมีเสียงอีกรบกวนอีกแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวผม โอ้ นั่นไงครับ โอเค อยู่ตรงนั้นนะครับ ไอ้ teleport นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ไอ้นี่ครับ วาง อุ้ย ผมกดผิดนะครับ เดี๋ยวผมขอขุด วางแล้ววางใหม่นะฮะ โอเคครับ เราเอา ไอ้บล็อกอันนี้วางไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอทำการกลับบ้านนะฮะ นี่ครับบ้าน Pakawa Channel โอเคครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ รอมันโหลด reload ก่อนนะครับ ตอนนี้ โอเคมาถึงแล้วนะครับ ที่บ้านเรานี่เองนะครับ เรามีโครงกระดูกพูดได้ครับ เป็นที่วางไข่ ผมจะ วางแถวไหนดีวะ วางตรงนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยว เราเข้าไปที่บ้านเรานะฮะ คือโหบ้านดูยาจกมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรานอนแล้วรอตื่นขึ้นมานะครับ โอเคครับ กลางคืนหรือยังฮะ เดี๋ยวผมออกไปก่อนนะครับ โอเค น่าจะกลางคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอากระโหลกมา10อันนะครับ เพราะมันเป็นภารกิจของไอ้เจ้าโครงกระดูกพูดได้นะฮะ โอ้ย ม้ามาขวางตีมันก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะรอมันเกิดนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมขุดไปเลยดีกว่า แล้ววางใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราหาที่วางแป๊บหนึ่งนะครับ แถวๆนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวรอให้มันเกิดก่อนนะครับ หารอเวลานะครับ คือหาอะไรทำนะฆ่าหมาดีกว่าฮะ เอาหนังมาทำ หาอะไรทำที่มันฆ่าเวลานะฮะ เอ้ย ฆ่าเวลาไม่ใช่ฆ่า <laughs> พูดผิดฮะ โอเค ตีหมาเล่นๆนะฮะ <laughs> ชอบก่อกวนนะฮะ โอเคครับ เหมือนจะมี มังกรสายตาพิฆาต เดี๋ยวเราฆ่ามันเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ มันยังไม่เกิดนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เราก็รอจนกว่ามันจะเกิดก็ได้ มันเกิดหรือยัง โอเค มีส่วนประกอบน้ำแข็งนะฮะ เดี๋ยวเราฆ่ามันเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ส่วนประกอบน้ำแข็งเนี่ย ปกติผมอะใช้เป็นการฟาร์มทองกับ สัดส่วนอำนาจครับ หรือน้ำยา ทำให้บินได้นะฮะ แต่ว่า เดี๋ยวนี้มัน drop ยากมากโดยเฉพาะทองนะฮะ นี่ drop โคตรยากเลย น้ำยาสัดส่วนอำนาจก็พอได้อยู่นะ โอเค มันเกิดมาแล้วฮะ โอเค ผมจะไม่พูดอะไรมากครับ ถ้าท่านผู้ชม stop อ่านเอาก็ได้ครับ โอเคครับ ภารกิจโครงกระดูกครบแล้วนะครับ ตอนนี้ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ